นะคะสำหรับเหตุโจมตีด้วยการยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อคืนนี้ ย่านใจกลางกรุงปารีสค่ะย่านช้อปปิ้งชั้นนำที่ชองอลิเซ่ส่งผลให้ตำรวจเสียชีวิตไป1นายและมีคนบาดเจ็บอีก2คนเหตุเกิดเมื่อคืนนี้นะคะก่อนเวลา 3 ทุ่มตามเวลาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งเหตุที่เกิดอยู่บริเวณถนนชองอลิเซ่ คนร้ายพยายามที่จะ เดินเข้าไป ยิงนายตำรวจนะคะและทำให้เกิดความเสียหายต้องอพยพผู้คนออกมาจากย่านนั้นในช่วงกลางคืนเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยผู้ชายที่มีอาวุธปืนก่อนเกิดเหตุยิง อายุ 39 ปีนะคะเป็นที่รู้จักกันในชื่อคาริมเชอร์ฟีเคยถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงของฝรั่งเศส สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าเขาเคยติดคุกเกือบ 15 ปีหลังจากถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานพยายามฆ่า และ2ครั้งก็คือพยายามฆ่าตำรวจ และได้รับการปล่อยตัวเมื่อ2ปีก่อน คาริมถูกตำรวจยิงเสียชีวิต หลังจากที่เขาก่อเหตุยิงตำรวจเขาก็พยายามที่จะวิ่งหนี หลังจากนั้นมีแถลงการออกมาจากกลุ่ม IS โดยสำนักข่าวอามักที่ระบุว่าการโจมตีเป็นการลงมือโดยนักรบของ IS นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสแบร์นาร์ กาสเนิฟระบุว่ากระจายกำลังหน่วยงานด้านความมั่นคงอย่างเต็มที่เพื่อดูแลความปลอดภัยก่อนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้เริ่มต้น 23 เมษายนค่ะ กาสเนิฟระบุว่าจะไม่ยอมให้มีสิ่งใดมาเป็นอุปสรรคขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศฝรั่งเศส และเขาให้ความเห็นหลังจากประชุมฉุกเฉินรับมือสถานการณ์ด้านความมั่นคงค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกวิเคราะห์นะคะว่าจะกระทบกับการเลือกตั้งในฝรั่งเศสที่จะมีขึ้นเป็นช่วงเวลายาวนานถึง 2 สัปดาห์เริ่มขึ้นวันอาทิตย์นี้ 23 เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมเหตุเกิดในขณะที่ผู้สมัครเพื่อที่จะลงแข่งขันทั้ง 11 คนกำลังออกทีวีร่วมกันนะคะเพื่อที่จะแถลงนโยบายสำหรับ 4 คนซึ่งเป็นตัวเก่งสำคัญในการเลือกตั้งในครั้งนี้3 คนประกาศว่าวันนี้จะไม่ออกไปหาเสียงเลือกตั้งค่ะส่วนหนึ่งก็คงพยายามที่จะดูแลความปลอดภัยและไว้อาลัยให้กับเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สำหรับคนที่เป็นตัวเก่งทั้ง 4 คนในการเลือกตั้งที่ประเทศฝรั่งเศสต้องจับตามองว่าเหตุโจมตีจะกระทบต่อความรู้สึกแล้วจะส่งผลต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนขณะนี้ถูกวิเคราะห์ค่ะว่ามารีนเลอเปงนี่อาจจะได้โชคช่วยมากขึ้นจากเหตุโจมตีในครั้งนี้ด้วยความที่ออกนโยบายอย่างชัดเจนในความเป็นหัวหน้าพรรคแนวหน้าแห่งชาติหรือพรรค FN ปีนี้วัย 48 ปี แนวทางชัดเจนว่าจะไม่ต้อนรับผู้อพยพลี้ภัยเข้าสู่ประเทศฝรั่งเศสจะต้องมีมาตรการที่แข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นค่ะอาจจะถูกใจกลุ่มที่นิยม สายชาตินิยมหัวแข็งมากขึ้นและสายประชานิยม คู่แข่งคนสำคัญก็คือเอ็มมานูเอล มาครองวัย 39 ปี ถ้าคนนี้ชนะการเลือกตั้งก็จะเป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่อายุน้อยที่สุด เขาเคยเป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจสำหรับประธานาธิบดีฟรังซัวออลลองด้วยนะคะ นโยบายตรงกันข้ามกับมารินเลอแปง เพราะฉะนั้นเป็น 2 ตัวเลือกสำคัญสำหรับคนฝรั่งเศสที่จะตัดสินเลือกอนาคตว่าจะเดินหน้าไปในทิศทางใด คะแนนล่าสุดจากโพลที่ออกมาสูสีคู่คี่กันอย่างมากค่ะ อีก 2 คนที่เป็นตัวแทนเป็นตัวเก่งสำคัญก็คือชองลุกเมลองชองและฟรองซัวฟิยง นี่ก็คือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งยังมีกระแสความนิยมไม่น้อย ขณะที่เมลองชองเป็นสาย ไปทาง แนวนิยมกลางนะคะ ไม่ได้มีจุดยืนชัดเจน แต่ว่าสำหรับกลุ่มคนอนุรักษ์นิยมแล้วก็คงจะชื่นชอบไม่น้อยค่ะสำหรับประเทศฝรั่งเศสเกิดเหตุโจมตีหลายๆ ครั้งค่ะ ถ้าไล่เรียงกันไป เมื่อเดือนมกราคมปี 2015 เกิดเหตุโจมตีสำนักงานใหญ่ของสำนักการ์ตูนชื่อดังชาลีเอบโด มีคนเสียชีวิตไปถึง 17 คน ถัดมา 13 พฤศจิกายนปี 2015 ค่ะ เป็นเหตุโจมตีครั้งใหญ่จริงๆ ที่กลุ่ม IS ออกมาแสดงความรับผิดชอบโจมตีทั้งสนามกีฬาร้านอาหาร โรงภาพยนตร์และมีคนเสียชีวิตไปมากถึง 130 คน และเมื่อปีที่แล้วในช่วงกลางปี 14 กรกฎาคม คนขับรถบรรทุกเข้าชนที่บริเวณเมืองนีสนะคะ ขณะที่ผู้คนกำลังออกไปเฉลิมฉลองวันชาติเสียชีวิตมากถึง 86 คนค่ะ และเมื่อคืนนี้นะคะก็คือ 20 เมษายนเหตุยิงตำรวจที่ชองอาลิเซ่ เหล่านี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นสำหรับเหตุโจมตีครั้งใหญ่ๆ ที่เกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสทำให้คนรู้สึกกังวลมากขึ้นกับสถานการณ์ การก่อการร้าย และการรับผู้ลี้ภัยจากนานาประเทศค่ะ คุณผู้ชม